คุณเคยเห็น Haka ในการแข่งขันรักบี้ของนิวซีแลนด์ไหม แต่รู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่การแสดงความแข็งแกร่งของนักกีฬา Haka เป็นมากกว่านั้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สอดรู้สอดเห็น ที่นี่เราจะพาคุณไปไขปริศนา ค้นหาความลับ และเรื่องราวน่าตื่นเต้นทั่วโลก กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะสอดรู้สอดเห็นไปด้วยกันนะคะ Haka ที่คุณเคยเห็นในการแข่งขันรักบี้ของนิวซีแลนด์ เป็นการเต้นรำแบบดั้งเดิมของชาวเมารี ในอดีตก่อนที่นักรบเมารีจะออกสู้ศึก จะเต้น Haka เพื่อปลุกขวัญ และแสดงให้ศัตรูเห็นความแข็งแกร่งของชนเผ่า แต่ในยุคปัจจุบัน Haka ถูกใช้ทั้งในพิธีทางวัฒนธรรม งานแต่งงาน งานศพ และการแข่งขันกีฬา Haka คือสัญลักษณ์ของความกล้า ความเคารพ และความเป็นหนึ่งเดียวของชุมชนเมารี
สิ่งที่ทำให้ Haka โดดเด่น คือการเคลื่อนไหวของร่างกายและเสียงคำราม การกระแทกเท้าและตบมือสร้างจังหวะ การทำหน้าข่มขวัญหรือแสดงอารมณ์ และการร้องคำราม พร้อมบทกลอนที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุ ทุกท่าทางมีความหมายเฉพาะ เช่นการท้าทาย การแสดงความกล้า หรือการต้อนรับแขก
Haka ไม่ได้มีไว้แค่ในสนามกีฬาเท่านั้น ในชีวิตประจำวัน ชาวเมารีใช้ Haka ในหลายโอกาส เช่นพิธีโพฮิริ ต้อนรับแขก งานแต่งงานหรือเทศกาลต่างๆ แม้กระทั่งงานศพก็ใช้ Haka เพื่อเคารพผู้จากไป Haka ช่วยสื่อสารความรู้สึกและความเคารพต่อคนรอบข้าง
สิ่งที่ทำให้ Haka เป็นเอกลักษณ์คือ มันไม่ใช่แค่การเต้นหรือคำราม แต่มันคือการสื่อสารทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ Haka แสดงให้เห็นถึงความกล้า ความเคารพ และความเป็นหนึ่งเดียวของชุมชน มันคือภาษาของหัวใจที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี
นี่คือ Haka การเต้นรำและคำรามของชาวเมารีประเทศนิวซีแลนด์ มากกว่าการแสดงบนสนามกีฬา มันคือวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชาวเมารี และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สอดรู้สอดเห็น รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกเรื่องก่อนใคร